เดือนนี้นะคะ ชาวสิงห์กับกุมนะคะ มีดาวมหาจักรนะที่เป็นดาวจรนะคะ ส่งผลในเรื่องของการเหน็ดเหนื่อยนะแล้วมีลาภตามมาในภายหลังนะเหน็ดเหนื่อยเรื่องอะไรมีลาภเมื่อไหร่นะคะไปฟังรายละเอียดในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกนะถ้าท่านนะคะทราบลัคนาราศีของตัวเองนะว่าเป็นคนลัคนาสิงห์หรือลัคนากุมนะคะ ดูคลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ทราบลัคนาของตัวเองนะคะ ก็ดูจากช่วงวันเกิดนะคะ ที่เขียนไว้ให้นะตรงหน้าปกนะคะ ฝากรับชมโฆษณานะคะไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นนะกำลังใจนะคะให้ทีมงานนะคะเพื่อเป็นค่าครูให้กับผู้ทำนายนะคะสำหรับเริ่มที่ราศีสิงห์นะคะราศีสิงห์นะมีดาวอาทิตย์นะในเดือนนี้นะคะ17กรกฎาคมถึง16สิงหาคมณช่วงนี้นะคะดาวตัวเองเนี่ยเป็นมหาจักรนะคะมหาจักรนะคะคำกลอนนะที่เขียนไว้ให้นะก็คือเนื้อหาประมาณนี้นะบ่งบอกถึงในเรื่องของกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะเป็นอาการที่นะต่อสู้นะคะรุกลุยนะคะเป็นอาการที่จะต้องเหมือนปากกัดตีนถีบนะอยู่เฉยๆจะไม่ได้มาเหมือนในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะในเดือนกรกฎาคมในคลิปชุดเดือนกรกฎาคมอันนั้นเป็นราชาโชคนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะคะพอ17กรกฎาคมไปแล้วนะตัวเองเป็นมหาจักรนะคะมีความเหน็ดเหนื่อยแน่นอนนะคะเป็นมหาจักรในภพวินาศนะคะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของ การงานนะคะงานที่เป็นเบื้องหลังงานที่ทำอะไรเองคนเดียวงานที่ริเริ่มนะคะงานที่เป็นเรื่องของการลงทุนก็ได้นะการเทรดหุ้นการทำอะไรที่จะต้องใช้ความสามารถของตัวเองเป็นหลักนะคะรวมไปถึงเรื่องของการแก้ไขปัญหานะคะเรื่องของหนี้สินนะหรืออุปสรรค ในการงานเจอการงานค่อนข้างยากนะคะการทำงานอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ค่อนข้างต้องแย่งชิงนะคะเนื่องจากนะในสภาพของดวงดาวใหญ่นะในภาพของดวงเมืองนะส่งให้เราเนี่ยต้องคิดนะคะแปลกแหวกแนวนะต้องมีการลงมือทำนะคะต้องมีการเขาเรียกเดินไปข้างหน้านะต้องต่อสู้ฝ่าฟันแย่งชิงถึงได้มานะคะนอกจากนี้นะระมัดระวังในเรื่องค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่าดาวคู่ธาตุไฟนะคะอาทิตย์เสาร์นะคะเป็นเรื่องของความรั่วไหลทางการเงินที่อาจเกิดขึ้นได้นะฟังดูแล้วนะดูเหมือนจะเหน็ดเหนื่อยนะคะก็คือเป็นช่วง17กรกฎาคมถึงประมาณ4สิงหาคมนะเป็นช่วงสั้นๆดังนั้นนะคะใครที่ในช่วงนั้นนะมองแล้วน่าจะมีเขาเรียกความเหนื่อยทางการงานนะก็จะมีมูลเหตุมาให้นะต้องต่อสู้นะคะสู้ไปก่อนนะเพราะว่าหลัง4สิงหาคมนะคะดาวพุธนะจะมาเป็นราชาโชคนะคะมหาจักรอยู่ในภพตัวเองก็คือทับลัคนานั่นเองนะคะเหน็ดเหนื่อยไปก่อนนะใครที่วางแผนจะทำอะไรนะคะหรือมีปัญหาติดขัดก็แก้มันไปก่อนนะพยายามหาหนทางให้มันเดินไปข้างหน้าให้ได้ก่อนนะคะหลัง4สิงหาคมไปแล้วนะคะดาวราชาโชคมาทับตัวเองนะส่งผลให้มีโชคมีลาภนะคะมีโอกาสเข้ามานะคะโดยในช่วงดังกล่าวนะมันจะมีตัวช่วยเข้ามานะจากที่ เหน็ดเหนื่อยดูมองไม่เห็นใครนะมีศัตรูมีคนเขาเรียกว่า สกัดดาวรุ่งนะคะมีสถานภาพการทำงานที่ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างยากนะก็จะมีตัวช่วยเข้ามาจากเพื่อนๆนะคะจากพี่น้องนะจากแวดวงนะคะเข้ามาช่วยเหลือนะคะการมีลูกค้าเนี่ยนะก็จะมีเข้ามานะคะแบบคาดไม่ถึงเพราะอย่างที่บอกราชาโชคมันเหนื่อยน้อยกว่านะคะเมื่อดาวราชาโชคมาช่วยนะก็เป็นเรื่องของ เกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีขึ้นนะคะเหนื่อยประมาณช่วงนึงนะแล้วเดี๋ยวโชคลาภมาช่วยเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสินทรัพย์ไปในทิศทางที่ดีเช่นนะการก่อเกิดไอเดียนะคะใช้สินทรัพย์ที่มีสร้างรายได้เพิ่มเติมนะคะบางคนที่อยากจะขายที่ขายทางสำหรับชาวสิงห์นะคะก็เหมือนจะมีช่องทางเหมือนจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัวนะให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะคะมีโชคลาภทางการงานเข้ามาถึงตัวแบบนะไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองการติดต่อสื่อสารนะคะหาก เจออุปสรรคอยู่ในช่วง 17 ถึงประมาณ 3 หรือ 4 สิงหาคมเนี่ยนะก็จะได้รับความสำเร็จในช่วงถัดมานะคะเรียกว่าการลงทุนลงแรงอะไรต่างๆในช่วงก่อนหน้านี้นะคะจะสำเร็จได้ในช่วงหลัง 4 สิงหาคมนะคะเนื่องจากดาว ที่เกี่ยวข้องกับ การเงินลาภผลนะมาเป็นราชาโชคและมหาจักรนะมันก็คือมันมาช่วยเสริมนั่นเองนะจากตอนแรกที่ยังไม่ลงมาเป็นราชาโชคก็ ความเป็นมหาจักรของตัวเองก็เหมือนอยู่ในภพวินาศนะคะมีปัญหาหลายๆอย่างเข้ามาแต่เมื่อนะคะดาวพุธนะมีมาตรฐานดีขึ้นนะการเงินก็ได้รับรวดเร็วขึ้นนะการลงทุนอะไรต่างๆที่ทำไปแล้วยังไม่เห็นผลยังไม่เห็นเงินนะคะก็หลัง4สิงหาคมนะจะได้รับและดีขึ้นนะคะก็ตรงกับคอนเซปต์นะที่ว่าเหนื่อยแล้วมีลาภดังนั้นเหนื่อยช่วงสั้นๆนะคะและเดี๋ยวลาภผลตามมาอันนี้ต้องชี้แจงนะแล้วก็ให้ทราบไว้เพื่อที่จะได้เข้าใจและไม่ท้อแท้ไปเสียก่อนนะคะ สำหรับเนื้อหาประมาณนี้ขอให้ชาวสิงห์นะคะสู้ๆนะและเดี๋ยวรอรับลาภผลนะคะ ต่อมานะคะสวัสดีนะคะชาวกุมนะคะชาวกุมนี่ดาวอาทิตย์นะคะเป็นมหาจักรนะคะมหาจักรฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจนะฟังแล้วนะก็นะบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะนี่คืออาการของดาวอาทิตย์นะคะที่ เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนนะของเรานะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อดาวอาทิตย์นะคะมีมาตรฐานเป็นมหาจักรนะก็ส่งผลให้ในเรื่องของไปอยู่ในภพอริดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาทางด้านคู่ครองก็ได้นะบางคนมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความสัมพันธ์นะคะเรื่องของการเข้าไปแก้ปัญหากับคู่ของเรานะคะหรือว่าคู่ของเรานะคะมีปัญหาแล้วเราเข้าไปช่วยแก้ไขนะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเขานะเพราะว่ามันต้องนะลงไปทำด้วยตัวเองนะไปแก้ไขให้เขาหรือเป็นเรื่องของเราก็ได้นอกจากนี้ปัตตานียังเป็นเรื่องของลูกค้าได้ด้วยนะคะคู่ค้าบริษัทอะไรอย่างเงี้ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรานะคะเป็นผู้ถ้าเราเป็นผู้ขายเขาก็เป็นผู้ซื้ออย่างเงี้ยนะเป็นเรื่องของ ความติดขัดในเรื่องเหล่านี้นะมันเป็นอริมันเป็นอุปสรรคปัญหาหรือมันอยู่ในสภาวะที่ทำงานค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าดาวเสาร์นะคะกับดาวอาทิตย์นะก็เล็งกันนะเป็นคู่ธาตุที่ส่งผลในเรื่องของความปัญหานั้นเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะรุนแรงรวดเร็วนะดังนั้นเนี่ยก็ เหน็ดเหนื่อยกับการแก้ปัญหาสักหน่อยนะคะสำหรับดาวอาทิตย์เนี่ยนะเป็นมหาจักรนะคะยังส่งผลในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงเข้ามาได้ด้วยนะเป็นเรื่องของหนี้สินเรื่องของ ค่าใช้จ่ายที่รั่วไหลนะเกิดขึ้นได้มากเพราะว่าอย่างที่บอกคู่ธาตุไฟนะแล้วอยู่ในภพที่เป็นอริกับวินาศนะคะปัญหาในเรื่องที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางการงานนะการถูกโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงหน้าที่นะคะที่ได้รับข่าวมาหรือว่าทางองค์กรมีการเปลี่ยนแปลงนะส่งผลกระทบถึงตัวเรานะคะเหนื่อยหน่อยกับการแก้ไขปัญหาในจุดนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือสักประมาณ17กรกฎาคมถึงประมาณ4สิงหาคมนะถือว่าเป็นจุดเหนื่อยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นนะคะหลังวันที่4สิงหาคมไปจะสังเกตได้ว่าไม่นานนะคะประมาณวีค2วีคประมาณนี้นะคะพอดาวพุธมาเป็นราชาโชคนะก็เหมือนจะมีโชคลาภเข้ามาแหละนะมาช่วยเหลือช่วยบรรเทานะคะหลัง4สิงหาคมไปนะคะเป็นราชาโชคอยู่ในภพปัตตนินะคะมีโชคลาภจากลูกค้าเข้ามาจากที่มีปัญหาก็ดูเหมือนจะลุล่วงนะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังมีลาภในเรื่องของ การเสี่ยงโชคลงทุนนะคะเรื่องของการเดินทางนะคะเรื่องของ การที่ดาวพฤหัสเนี่ยนะเล็งมาด้วยนะเล็งมาที่ดาวพุธนะคะเล็งมาที่ดาวอังคารเล็งมาที่ดาวศุกร์เล็งมาที่ดาวพระเกตุเรียกว่า เป็นกลุ่มดาวที่เล็งกันแล้วไม่ได้ถือว่าเป็นคู่ดาวคู่ศัตรูนะคะดาวพฤหัสเป็นเรื่องขององค์เกณฑ์ของพวกเราชาวกลุ่มด้วยดังนั้นในเดือนนี้นะ อาจจะลำบากในช่วงนิดนึงนะคะหลังจากนั้นมีโชคลาภมีตัวช่วยเข้ามานะคะในหลัง4สิงหาคมไปมีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับลูกค้าเมื่อลูกค้าเก่ามีปัญหานะคะอาจจะจบไปนะเมื่อคู่ครองเก่ามีปัญหาอาจจะเปลี่ยนสถานะจะมีคนดีๆเข้ามานะคะไม่ว่าเป็นเรื่องลูกค้าเป็นเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงต่างๆที่ต้องแก้ปัญหาเมื่อผ่านพ้นไปนะดาวพุธมาช่วยนะคะมีงานใหม่เข้ามาโปรเจกต์ที่ดีๆเข้ามาเหมือนเป็นเรื่องของการตั้งหลักตั้งฐานอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะอะไรที่เก่ามากอะไรที่ดูเหมือนจะแก้ไขไม่ได้แล้วนะมันก็ไปต่อไม่ได้ก็ช่างมันนะจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องของ คนเข้ามาสนับสนุนนะคะมีเรื่องของเสน่ห์นิยมเกิดขึ้นนะมีคนเข้ามาเขาเรียกว่าช่วยเหลือในหลายๆทิศทางมีตัวช่วยนะคะ ความรักในเรื่องของสถานการณ์คู่ครองเกิดขึ้นดีขึ้นนะเพราะว่านะมีตัวช่วยเข้ามานะคะแล้วก็ถ้าใครยังอยากจะรักษาความสัมพันธ์มีสิทธิ์ที่จะก็ตกลงกันได้นะพูดคุยกันรู้เรื่องนะใครที่อยากจะมีคนใหม่นะมีเกณฑ์ที่จะมีคนใหม่เข้ามาแล้วดีกว่าเดิมก็ได้นะนอกจากนี้เนี่ย ลูกค้าที่ค่อนข้างยากหรือมีความเฟดในเรื่องของการเงินการทองนะก็ถือว่าจะดีขึ้นนะคะแล้วเรื่องของ การพลิกฟื้นในเรื่องของการงานนะอาจจะมีเข้ามาได้ด้วยนะเพราะว่าความเป็นองค์เกณฑ์นะก็มาช่วยเหลือนะคะแล้วก็มีการเขาเรียกว่าพบหนทางหรือว่าตั้งหลักได้มี offer ดีๆเข้ามามีโอกาสใหม่ๆดีๆเข้ามาทำให้เราเนี่ย ตั้งตัวตั้งหลักได้ในระดับหนึ่งนะคะ สำหรับในความยากลำบากนะอย่างที่บอกเป็นช่วงสั้นๆนะและเดี๋ยวมีลาภผลตามมาแน่นอนสำหรับชาวกุมภ์นะคะดังนั้นเนี่ยถือเป็นโมเมนต์สั้นๆนะคะที่ต้องแจ้งไว้เพราะว่า มันจะได้ไม่ท้อไปซะก่อนเพราะรู้ว่าข้างหน้ามันยังมีสายรุ้งอยู่ข้างหน้ามันยังมี หนทางไปต่อได้ดังนั้นในเดือนนี้นะคะหากรู้สึกเหนื่อยหากรู้สึกปัญหารุมเร้ารออีกสักครู่นะเดี๋ยวจะมีดาวราชาโชคมาช่วยนะคะ แล้วพบกับคลิปต่อไปนะคะในการอัปเดตดวงรายเดือนนะคะสวัสดีค่ะ